กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณป้าอ๋อยเนาะครับเนาะ ป้าอ๋อย ป้าอ๋อยของเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่น เป็นผู้มีโชคมีดวงถืกเลขมาก็หลายงวดเนาะครับเนาะ เอฟซีก็ว่ามาติดตามป้าอ๋อยให้เด้อบ่าวแอม มาติดตามคุณป้าให้แหน่ บ่าวแอมก็ได้มาแล้วเด้อครับเด้อ ตอนนี้ทางหลังนี่ก็เป็นตลาดนัดเนาะครับเนาะ ตลาดนัดนำหมู่บ้านบึงมะลูเนาะครับเนาะ ถนนวิหาร ถนนวิหาร ทางไปพุ้นล่ะครับ คุ้มสลอน คุณป้าเพิ่นฝันแล้วครับ เพิ่นฝันแล้ว ฝันดีแล้วเด้อครับเด้อ เพิ่นฝันดีแล้ว บ่าวแอมก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าคุณป้านี่ฝันตัวใดแน่เนาะครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ขอให้เพิ่นนั่งถ่าอยู่ทางพุ้นนะครับ
ฝันงวดนี้ ฝันเห็นกบ ฝันเห็นกบ กบตัวหนึ่ง กบตัวหนึ่งมาแล่นกระโจกกระโจกอะ ว่าสิจับก็จับบ่ได้มัน แต่มันเป็นกบตัวหนึ่ง
กบตัวเดียว
กบตัวหนึ่งค่ะ
กบมันก็สิเต้นนั่นตัว เต้นกะยะกะยะไป
มันก็เต้นกะยะกะยะ แนมเห็นซื่อๆ มันจับบ่ได้น่ะนะ
โอ้
ว่าสิจับมันก็จับบ่ได้
เห็นอยู่แต่ว่าจับบ่ทันได้ว่าซั่นซะ
เห็นอยู่แต่ว่าจับบ่ได้
มีตัวเดียว
จ้ะ
ว้าย มีตัวเดียวก็เป็นตัวเลขได้เด้เนาะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าก็คิดแล้วได้ว่าสิซื้อ
ครับ
คิดว่างวดนี้ต้องซื้อ จั่งใดก็ต้องซื้อ จับก็เจ็ด คิดว่า
จับเจ็ด โอ้ เจ็ด
โอ้ แต่ว่าถึงว่าจะจับได้บ่ได้ก็ยังมีตัวเลขอยู่ว่าซั่นซะ
จ้ะ อ๋อ คิดในความฝัน เอ๊ะ เป็นเลขตัวนี้บ่ ก็เลยว่า
ไป ป้าอ๋อยไปอีหยัง ฝนมันตกซะบ่ คือยังได้ไปเห็นกบเห็นเขียด
อันว่าสิไปหาจับกุ้งนำเขาล่ะ แต่มันบ่มีกุ้งน่ะนะ ก็ไปเห็นกบ
จับกุ้ง จับกุ้ง จับกุ้งอยู่ไส
ว่าสิไปจับกุ้ง มันผัดบ่มีกุ้ง บ่ฮู้ว่าบ่อนใด ฮู้แต่ว่าสิไปจับกุ้ง แต่มันบ่มีกุ้ง
แต่ว่าเป็นหนองน้ำบ่ เป็นห้วยเป็นหนองจังซี่แม่นบ่
เป็นห้วยเป็นหนอง บัดทีนี้เห็นกบ เห็นกบตัวหนึ่งมันเต้นกระโจะกระโจะ บัดนี้ว่าสิไปจับก็เลยบ่ได้จับกบน่ะ
โอ้ บ่ได้จับ
บ่ทันได้จับ เห็นกบตัวหนึ่งก็เลยว่า มา จับกบบ่ได้ก็ต้อง กบนี่ก็เป็นเก้าล่ะ คิดว่า
แน่ เห็นบ่ล่ะ
คิดว่ากบต้องเป็นเก้าแน่นอน ลุกขึ้นมา เออ กูฝันตัวนี่ว่ะ คือจับกบบ่ได้เนาะ เก้า ก็สิเก้า 95
เอา 95 จังได๋
มัก 795
795
795 เจ็ดตัวหนึ่ง แต่ว่ามันมักเลข 5 นะ
โอ้ ป้าบอยมักเลข 5 งวดนี้
มักเลข 5
เอา บ่ว่ากันเนาะ
ย่านมันมา ท่านผู้ชมเนาะ ย่านมันมาเลขเก่า ก็เลยว่า เออ มาฝันเกี่ยวกับกบอีกแล้ว
โอ้
มันสิมาตัวเก่าบ่ มันสิมาคืออัน 8338 นั่นบ่ ก็เลยว่า ก็เลยคิดมักซั่นดอก
เอาเว้าให้ฟังในงวดที่ผ่านมายะป้าอ๋อยฝันว่าจังไดก่อนเฮ้องวดที่ผ่านมาคนเฮ้อ FC เพิ่นนี่ถามหาหลายแท้ ว่าป้าอ๋อยฝันแม่นป้าอ๋อยฝันแม่นน่ะนะว่าซั่น ผมก็จนลืมว่าแม่นผู้ใดเนาะฝันแม่นป้าฝันแม่นก็เห็นแต่ป้าอ๋อยแล้วเราฝันเห็นคู่ว่าซั่นดอก แม่นบ่ฝันว่าจังไดก็ป้าอ๋อยงวดที่ผ่านมาบอกให้ฟังแหน่
อ๋องวดที่ผ่านมาฝันว่าไปสังสรรค์ไปกินเลี้ยงกับครู
ครับ
กับพวกครู ครูนั่นเป็นหมู่ของสามี
โอ้เป็นหมู่ของพ่อบ้าน
จ้าเป็นหมู่พ่อบ้านเพิ่นเป็นครูจังซี่นะ
ครับ
จ้า ฝันเห็นเพิ่นหลายเทื่อหลายครั้งหลายหน ถ้าฝันยามใดมันก็สิเป็นแต่35 53 35ส่วนมากก็จะเป็น35ละหลาย
ครับ
เออ
ครับ
ถ้าฝันเห็นผอ.ยามใดมันก็สิเป็น75
โอ้
โอ้เพราะว่าผอ.นี่ตำแหน่งใหญ่กว่าครูเด้เนาะ
เออตำแหน่ง
บ่เลขก็เลยใหญ่กว่าครับท่านผู้ชม
เลขก็เลยใหญ่กว่า
อืม
ฝันยามใดก็เป็น75ถ้าฝันเห็นผอ.ได้
อืม
ตัวนี้ก็หมู่เพิ่น
ครับ
เออ แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นกบ
อีกคนหนึงอันนี้เป็นหยังเกาะว่ามีสามคน
อ๋ออันนั้นคนนั้นก็ เป็นหมู่พวกเพิ่นนั่นล่ะหมู่เพาะ หมู่เพิ่นนั่นล่ะว่าง่ายๆอันนั้นเพิ่นก็เป็นครูเพิ่นฮู้จักเพิ่นสนิทกันสินะ
ครับ
ครับ
อืม
เท่านั้น
จะมีสามคนนะครับท่านผู้ชมมีสามคน
คน คันฝันเห็นผู้นั้นยามใดก็25 35 25 35อยู่ซ้ำนี่
แต่ว่าบ่คือผู้ที่ผ่านมาเนาะผู้ที่ผ่านมานี่ 35 53แน่นอน
ผู้ที่ผ่านผู้ที่ มานี่35แน่นอน
<laughs> แน่นอนตัวครับฝันเห็นสองเทื่อมาสองเทื่ออีหลีก็เป็น35เพราะว่าบ่เที่ยงจำได้ แต่งวดผุนเนาะบ่ไหวเนาะ
งวดมื้อเก้า35ก็ฝันเห็นเพิ่นได้แต่หากบ่เว้า
แม่น
โอ้
ยันบ่แม่นก็เลยบ่เว้า
เออ
ก็เว้าแต่กับยายพูนว่าจังได๋ก็มาหาแน่นอนเพราะว่าเห็นครูคนนี้แค่เป็น3553
ครับ
มันก็เลยออกเห็นบ่ 935
ครับ ครับ
นั่นก็ฝันได้มื้อน่ะ
ครับครับ
ซึ่งงวดนั้นนางน้อยเพิ่นให้สามตัวตรงๆเนาะ
ตอนนั้นเพิ่นก็ได้
ครับ
แม่ก็ได้ลูกก็ได้
มางวดนี้ป้าอ๋อยก็โชคดีครับ <laughs> อันไปยามใดก็ไปเอาแต่25 25ว่าซั่นโอ้ก็คือว่าเด้อเนาะโชคดวงมัน
บุญ
มันอยู่นำแต่ละคน
บุญบ่มี
คือครับมันเฮาก็อาจจะบ่ได้ฮอดก็ได้
บุญบ่มีเฟื่องเฟื่องก็ถืกลาก
ว่าให้เรามาลักเฟื่องโจรบ่ครับ
โอ้ยเฟื่องก็ถืกลากกันจังว่า
โอ้ย
โอ้ยเป็นตาสงสารเจ้าของเด้ก็เลยว่าเลขก็บ่ถืกซ้ำมาน้ำเฟื่องคนซื้อไว้ก็ยังมาลักอีกอยู่
โอ้เขาลักเฟื่องป้าอ๋อยบ่
เออเขาลักเฟื่องอยู่ในเฮือนก็จังว่า
เอาไว้ในเฮือนในบ้านแล้ว
อยู่ข้างเฮือนน่ะเด้เฟื่องเหลืออยู่น้อย
สำคัญเนาะ
ๆซื้อพันกว่าพันสี่พันห้า
อันนี้ปานนั้นไปอยู่ทั้งเฮือนพอเที่ยงเด้อบ่เอิดเด้อโครกเดอยู่เฟื่องนั่น
เนาะโอ้จะมาเฮ็ดบาปไปหาแม่หมายค่ะ
ครับ
บอกบัดว่าเที่ยงมีหน้าเนาะ
โอ้ยเฮ็ดบาปคนบ่มีผัวเด้ก็เลยว่าซื้อเลขก็บ่ถือก็ยังมาก็ลักเฟื่องคนอีกอยู่ว่ะ
เอาเว้าใหม่เว้าใหม่เว้าใหม่ตัวเลขงวดนี้มักตัวใดก็ถึงว่าบ่ได้แน่นอนก็จริงอยู่แต่ว่าบอกให้เป็นแนวทางซะก่อนว่ามักตัวใดก็งวดนี้
อ๋อมัก 95จ้ะ
95
95
ถ้าสามตัว
95 อันลดลงมานั่นลดลงมานี่สิเป็น 93
อ๋อ
มักอยู่เนี่ยนี่
95 93
95 93เลขที่มักอยู่เนี่ยนี่
ถ้าสามตัวเด้
สามตัวมักเสียวเจ็ดใส่
795 793นี่สิแม่นบ่ป้าอ๋อย
795 793จ้ะ
อันนี้ก็เป็น
795 793มักคักว่าสิไปซื้อไว้อยู่
อ๋อ
แต่ว่ามันจัก
ป้าอ๋อยเพิ่นย่านครึ่งวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็เลยจะไปจัดไว้แต่เนิ่นๆว่าซั่น
จะได้ใช่เนินๆมึงได้เลขตัวใดก็ได้ เครียดคัก โอ้ย บุญมีกำบัง
เพิ่งนำตัวเห็นได้ครับท่านผู้ชมนี่เพิ่งนำตัวเห็นได้ตั้งแต่หวยออกเครียดให้เจ้าของแห้งว่าซั่น โอ้ยนำหาจังได๋ก็บ่เห็นเพิ่งนำตัวเห็นนี่ล่ะครับ เป็นตานายเนาะ
มื้อฝันเห็นพระ
ฝันแม่นอีหลี
มื้อฝันเห็นพระนั่นแฮงแต่แม่นคักตัวรอบสองเจ้าบ่มา
เนาะ
ฝันเห็นเทื่อแรกเพิ่นเว้าอวบๆเทิงเฮือนบัดฝันรอบสองฝันเห็น หลวงพ่อในวัดเพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็สึก สึกแล้วเพิ่นก็มาบวชอีกสองเทื่อ ก็เลยว่า 8228แต่ว่าพอเทื่องบ่มามื้อนั้น คันมาก็จะได้ตรงเป๊ะเลยล่ะเลขมื้อนั้น
มันเป็นเกือบมื้อสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมบ่เที่ยงก็ไป
เกือบ มันอยู่สองคืนมันก็ออก ฝันได้สองคืนคืนสามมันก็เลขก็ออกจังซี่นะ
บ่เที่ยงก็ไปหากินทางอื่น อ๋อ
เป๊ะเลยบอกว่าจะคุณ
แสดงว่าเขามานี่3งวดแล้วเนาะ
สามงวดแล้ว
82ก็มาตรงๆ 35ก็มาตรงๆงวดนี้มันสิเป็น95อีหลีบ่เหรอ
จ้ะ จังว่านี่แหละเห็นกบกับแปรได้ซ้ำนั่นเนาะ
แต่ว่าที่เห็นได้เห็นกบตัวเดียวเนาะเต้นมาตัวเดียวกระจะกระจะเนาะ
เห็นกบตัวเดียวมันจับบ่ได้
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเด้อครับป้าอ๋อยนั่นมักเป็น95หรือว่า93ถ้า3ตัวจะเป็น795 793ครับแต่ว่าป้าอ๋อยฝันเห็นแค่กบตัวเดียวครับเต้นมา คล้ายๆว่าสิไปจับแต่ว่าก็บ่ได้จับจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วก็ต้องมีคลิปหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามอีกครั้งเทื่อหน้าว่าป้าอ๋อยฝันเกี่ยวอีกเป็นจังไดแน่ ฝันว่าได้จับอีหลีบ่กบนี่เพราะว่ายังงวดที่ผ่านมาป้าอ๋อยก็ฝันว่าได้จับกบคือกันได้ครับมีกบมีเขียดคือกัน ก็ลองพิจารณาเองเนาะครับเนาะตัวเลขก็อย่างที่พอเที่ยงบอกไปละครับ795 793เอาใครชอบก็จัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะคลิปให้ได้เป็นแสนเด้อฟ้าวๆไปซื้อไว้มันสิลืม
จ้าสมพรปากแน่
<laughs>
<laughs> ว่าเจ้าคักๆมันยังบ่ได้
เอามาเสี่ยงแล้วก็ฝันแม่นๆเด้อบ่ไหวได้ยินบ่ขออีกงวดแน่ให้ FC ครับไปแล้วครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิสรุปตัวเลขให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเป็นตัวใดครับ
มันอยู่ติดทาง
ครับท่านผู้ชม อันนี้เลขป้าอ๋อยเนาะครับเนาะ เลขป้าอ๋อยเพิ่นฝันว่าจับกบจับกุ้งเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ให้โชคท่านผู้ชมมาเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิฝันอีกอยู่เด้อครับเด้อ เพิ่นสิฝันอีกอยู่ เพิ่นยังบ่ค่อยมั่นใจปานใด เพิ่นว่าเพิ่นอยากฝันอีกอยู่เพิ่นว่า แต่ก็ลองไปเสี่ยงความฝันเบิ่งว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ แต่ก็เพิ่นก็มัก 95 รองลงมานี่ก็ 93 ครับ แปลเป็นเลข 3 ตัวนี่ก็ 795 793 เนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม เลขป้าอ๋อยฝันแม่น ซึ่งผู้เพิ่นก็เป็นคนมีโชคมีดวง ก็ถืกมาหลายงวดนำคุณป้าเนาะครับเนาะ 95 93 795 793 สลับหน้าสลับหลังกันเล่นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ ไปเนาะ เอาหัวสิงไคมาปักไว้บ่ให้ฝนตกตัวครับนี่ มาปักไว้ฝนตก <laughs> บ่าวแอมเห็นพอดีครับ